นี่คือจอห์นและฟาร์มของเขา เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ เรากินพืชผักหลายชนิดที่มาจากฟาร์มของจอห์น จอห์นสนใจส่วนหนึ่งของพืชชนิดนี้
Part of this plant.
ไม่ใช่ราก หรือใบ แต่เป็นลำต้น ลำต้นมีรสชาติดี เรียกว่ากระเทียมต้น ดูคุ้นกันบ้างไหม บางคนอาจจะไม่ชอบมันนัก นี่คือกระหล่ำดาว ที่เรากินก็คือส่วนดอกของต้น เป็นดอกที่ยังอ่อนอยู่
Very young flowers or buds.
มันพร้อมเป็นอาหารกลางวันแล้ว พืชบางชนิดต้องการโรงเรือนที่มีอากาศอุ่นเพื่อเจริญเติบโต คราวนี้จอห์นสนใจใบของพืช ใบผักสำหรับทำสลัด ใบของผักแต่ละชนิดมีรูปร่างและสีที่ต่างกัน เพื่อให้มีรสชาติดี จอห์นใช้ผักหลายชนิด มันฝรั่งที่เรากินเป็นส่วนของพืชที่เรียกว่าหัว หัวของพืชเจริญเติบโตอยู่ใต้ดิน อยู่ติดกับราก หัวพวกนี้ขุดขึ้นมาจากดินแล้ว
Ground.
เอาใส่ถุงไปขายที่ตลาด
Supermarket.
ราก ใบ และลำต้น
M's.
คือส่วนของพืชที่เรากินเป็นอาหาร